สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ ตัวเดิมที่ได้ลงไปนะครับเป็นการทดแทนนะฮะบางท่านบอกว่าภาพไม่ชัดนะครับ ก็เลยนำมาให้ได้ชมกันใหม่นะครับ มาดูกันนะครับตัวเลขนะฮะทุกตัวเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ คงจะชัดขึ้นนะครับ สถิติตัวเลขผลรางวัลเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเปลี่ยนแค่รูปแบบเฉยๆนะครับ ผลย้อนหลังนะครับวันที่สามสิบนะครับใช้สองตั้งเด่นสามสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ เลขออกสองหนึ่งเจ็ดล่างศูนย์สองนะครับ บนนะครับ เข้าหนึ่งนะครับ วันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนหนึ่งปีห้าเก้าครับใช้สองตั้งนะครับได้เด่นสามสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ เลขออกสามเจ็ดหนึ่งนะครับ วันนี้เข้าสองตัวนะครับ สามกับหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งเดือนสองนะครับใช้สามตั้งนะครับเด่นสี่ศูนย์หนึ่งสองนะครับ เลขออกแปดศูนย์ศูนย์นะครับ งวดนี้ศูนย์เข้านะครับ อันนี้เป็นการทบทวนนะครับทดแทนตัวที่แล้วนะครับที่ภาพไม่ชัดนะครับ วันที่สิบหกนะครับ งวดล่าสุดนะเดือนสองปีห้าเก้านะครับใช้ศูนย์ตั้งนะครับ ได้เด่นหนึ่งสองสามสี่นะครับเลขออกสามหกสี่นะครับ วันนี้เข้าสองตัวนะครับสามกับสี่นะครับ นี้มาดูงวดที่จะถึงนะครับงวดวันที่หนึ่งเดือนสามนะครับปีห้าเก้านะครับ ใช้สี่ตั้งนะครับ เลขเด่นก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ จะมาหนึ่งถึงสองตัวบนนะครับยังไงก็ติดตามนะครับ สถิติไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับสำหรับสูตรนี้ที่ยังเดินดีอยู่นะครับเป็นสูตรเลขเด่นบนนะครับ สี่ตัวจะมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ นี่คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นการชดเชยนะครับตัวที่แล้วที่ภาพมัวนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปกับสูตรต่อไปก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ